ก้ป่านี่กินกเสียบกินปลานี่น่ะปานี่ะเสบปานี่ยผมเป็นกินยอๆปล่อยปลปลานี่ผเป็นกินเป็นกินผมเป็นกินสักหน่อยจับเลยพ่อประธานประธานยูบุกผิดประธาน ท้าลงมือที่คนลงมือมาดดนี่โก้มิมามาสเต็กตุปปาเนาะอยู่น้องเนาะเ้เคลีย์พื้นที่เครีย์พื้นที่เกยไปเบิ้งเชือหลายตุ๊ปาเลยปาลายนก้น่าน้องปนีาป้าขาวโบเออเ้าพี่กดทางทางทงิตฟิต ขาเียดอดนปีคยลูลูน hmm. ี่คยลูลูก็มาวันนี wow. oh wow. ้นะกพีก็ตต้แต่เคียโทรศัพท์เนาะทังพี่อลโหลถูราโคับซ้ายเนาะมาน้องรุ่นยัวเสียงพี่บวรนจักก็มาพี่ฮปีหรอกโลสุดโอ้ยทึกแล้วทึกแล้วถึกแล้วนี่สู้ๆเลยน้องอีรุ่นขาจั๊สูมาเฮ็ดเลยเลยปานบอกปานาเขา ซูอน้ำเขาสนีก็นั่งพาดน้องที่มาของน้องเว่าเฮ็ดแลวเรื่อจังไดรน้องนี่ม่าเขาแถวก่อนแถวแล้วจังไดอยู่เหมือนกันโอ้กำลังบุกไปปลาโอ้ข้าวจ้่วมันกำลังพูนอ่ะโอ้สนีกำลังพูนตุปลาหรอสนีน้องต้องคนเขาเจ้าน้องเลยอ่นดอกเจ้าว่านี่ต้องคนเขาเจ้าน้องเลยอ่นดอก โอ้สน่ก็นั่งกวนตุบป้าเนาะตุป้ายูบลายเราสนีน่ะมันจะทึกมองเรายูบลายเราสนีเขากวนหนงเราเอาเมียวันอันเล็กเอาเลี้ยเฮ็ดเขาซืนอแล้วเอาเรี้ยวเฮ็ดคอนเสิร์ตแล้วไปแบบตัวหินกัดมือยังไงเห็นทัวร์แล้วแบบน้องอันนีู่โอ้ตัวหินกัดมือเนาะอันนี้เนาะอันนันนี้เขาอันทะเลซาบเนาะทะเลซาบอินเดียทะเลซาบอินเดียครับผมนี่ครับทิมอ๋แล้วเป็นทิมเกอร์โบทิมกอไม้เนาะวันนี้เนาะทีมกอไม้ วัวนตุ๊ป้าเราเป็นยังไงเนาะว้าวว้าวป้อง,องออบูบาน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 สุดเลย <laughs> วัวนตุ๊ป้าเราเป็นีังเนาะลุงพรหาบี้อะไรเนี่ยตัวหนึ่งอ่ะอ่า <laughs> เนื้กอกวนพามือผู้ส้มเต็มลิตรเนาะผูส้ส้มกล้องเซี่ย ลงสักหน่อยลงแปงม่วงฮิตอมมุ้งมุ่นข้าเนาะข้างนอกกลังเออทิมเชื่อแนนี่แหมบัตรเจนีตอนเขาออกมุ้งมุ่นฮิตวิทย์ใต้ตะพารก่อนเ้ยเชือเฮ้อกจเห็นิื่อบุเืนอะลุนนี่เนาะอมองกลางเอาเลย รยากาศบรรยากาศมามรถายซิ่งนี่เลยดอยมาเร็วตุ้งเงือกวันนี่เกียเก๊ยจไรอ่ะสุปาโอาย้หรอกั้สวมกสวมกสุป้ามากนเลียวเตะเตะขนมมันบ่ <c oughs> โอสโอปารีวลง กางสันหนึ่งเลยกูฟอว่าเาจะน้องผู้อนาทีเนาะหลายสองโตวแลยนี่โต้แล้ก็สุดอยอดสุดยอดมาเตียนเลยกินเลย,ย <c oughs> 328 AM t e t โอ้กินมตาบอกกันนะโนโนทิมไกันนะโอ้ยทิมซเลยนี่ยังไกลบุกไกลยังหัวเข้มเข้ม่ไปนยับลถต้นใบรถไาสนีเลียนนอเลียนอาอยู่ดูเลสาไปเนีโอ้ชเจีงคนเสียยังยังดาคนตโปามือนี่นะโอ้ยคนเสียน่ะดาปะเ่ย <Norwegian> hoe, ปาเงือบเราคนเชอาเรียนไยปลาโยอย่างตุปาตุปาเือหิงตุปลาลีนตกตุกตุกตุกกกกอยู่นี่ตุปลาดาเป็นยังไงปลาาอ้ยยังคู่ยังคู่ลองยังขึ้นนะวะนี่ตุปลาหลายปลานี่ยตาเจี๊ยบปลาแขยงปานตุมาหว้านเลยอยู่เพิ่งเต็มไ่มองะไเต็มดีมอง ปลาหนี้กินกบเสียปลาหนี้ผมเป็นกินปลาหนี้เสียปลาหนี้ผมเป็นกินย่อๆปล่อยปล่อยปล่อยไม่ปลานี่ผมเป็นกินเป็นกินผมเป็นกินสักหน่อยปล่อยๆเป็นกินผมเป็นกินก็แม่บรรยากาศบรรยากาศธรรมชาติสุดนี่สเต็กปะการัมเนาะบ้านนี้เนาะ ก้ามสมสกุนุ้นเครืองรุ่นรุ้นอีซีด้าุ่น่นอีซัมโอ้โกา้กับังไชไปนี่ปุมปองวะเนาะนี่เนาะนี่ก้มปุ่มปองอันนี้ก็ใส่อันนี้ก็ค้ยตุป้านี่ะเมีนบกทุกคนค้ยตุป้าสุภาพเลยแม่อัทีมันอันทะอันทะตุป้าเก่งทำตุป้า น่อครับโอ้ธรรมศาสตร์สุดๆเริ่งหรอธรรมศาสตร์แล้วมหน้าเนะย่อยเนื้อดเก่าห่อวาเอะเลยใส่ตัวปลาเป็นเล้วรุ่นแป้มมากมั่มันยังสกัดใวันนี้ใส่ตัวป้าเป็นเลี้ยวพอจิเป็นตัวเคยแม่เจ้ได้บอ่ไหว่เกิดมาเขายังหูใส่แล้ววัากันบาลน่ะเอันเอ ที่ก็ว่ามาตำส้มแล้วันี่นะตำสมม้มยั่วๆแล้วเขาเรียกว่าแซบบ <c oughs> ิ้วปะนี่วะบุ <c oughs> มมีโคกเงี้ยวตำส้มซูดเอ็มเทาเราตำที่นี่โตซูดเอ็มเทาป่นี่นะซูดรล้ว่าตำตำเลยไปแบงซู้อถัวที่นั่นวะแต่ซูดเลอนี่นะ ซูตเอ็มเทาปออยไปบอกเพื่อไรตำราเอ็มเทาเนอนี่เนอแมวล่วงเทาลวเนอูตอย่าบอกเพื่ออะไเนอตำราเอ็มเทาเนมากหลับใบอกปอืดห <c oughs> ูละอย่าบอกเพือเนเบื้องอยูนี้เอาอย่าบอกเพือสูตรับของเอ็มเทาเนี่โอ้สูตเอ็มเทานี่ซื้อซื้ เซียบบ่อเสียบบ่อเสียบบ่อข้าวเนาะบ้าคกบุมีลุนเซซามเลยโอ้าหบ้าคอนหมดแซบตาไปเลยนะมาศาสแล้วเนาะเอามือคนเนี่ยเอามือคนเนี่ยได้ตัวเก็บซี่มาบุเลยมาซิวไปเลยวะโอ้โหอ้โหเป็นบาแล้วโอ้บ่เป็นบาเลยเอามือคนเท้โอ้เอามือคนเท้โอ้ น่็จะขอมาคุยโอ้มือมันแห้งไปนิวเมื่อกี้มานขันตำส้มเซ่ยมันเห็นธรรมศาสตร์เนาะกินเยะจังเยอะไปธรรมศาสตร์แท้ๆปลาเต้นน่นนี่ปลาเต้นเนาเนี่ยอันนี้เขาเอื่นกินกินขี้มือแท้โอ้เนี่ยนะูเราเห็นะจิจิจิขันชิมเนี่ยสิวแท้ๆนี่ สุดเลยว่ะสุดเล่นแ้วอ่ะกินแล้วแม่กินแลไวม่เห็ดซิมโซ่เลยซีมโซ่เลยแม่ินะมือกเาเก็บิมือตาเนาะุดหนอุดนอุดเล็มถวเอามือคนเนาะบีบงนาบีบงนาวันนี้น่ะบีบางนาวสุดซื้อเล็มแก้วในบางนาควายชิมืออายงั้นละสุดเล็มแาวสุดเล็มาวเราเียน สุทิมแก้มหรืสทิมเทาบงหน้าสุทิมแก้มเลยนึกิแก้เลยสุงน้าสุบังน้าสุเทาสุเทาปลาพิษปลกพิษมื่อกีะสุบังหนาวอถทานผู้ชมเลยแม่ปาาพิษเลยเมื่อกี้น่ะเขาจะขาวลองีมือคือบอเเสื้อรายแสรายดอกผมม่พี่น้องเสื้อร้ายแสายเสื้อน่อยแสน่อยทงรรสดครับแล้วนี่เนา้เืออเนื้อ

จอะยืนบอกจะมือซีมเลยโอ้อบบวงข้างในบอตายไปบานนอกแล้วไปเทเว้นอืออับบางน้ำมาพี่มาช่วยมาไหมอืมเอาเกลือมามากเลยนี้นะจวดจวดจวดพอแม่พี่น้องเศร้าหายเศร้าหน้าอยู่หายอยู่หน้าคือเก่าเนาะจัดจัดจัดเสื้อกางเกเนาะกินปลาเต็นเนาะนี่ก็กินปลาเต็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปลาเต็นเนาะปลาเต็นเนาะพี่น้อกคือกันเดียวก็ขึ้นปับเบื้องเขาอือ ปลาตัวเลยมาตองกันอีเปนอย่วะแกงบ้านน้องปลาจบ้วงน่อยไหแบบวงจูเนยเาลหรกว่าปลากว่าปลามาขี้ได้ไหมบ้ากินพิมขี่ได้ไหมงับแกงตุ๊ปลาไปหนึงก่อนแกงตุ๊ปลาจุดจวดจุดจวดพี่น้องหวานปนอ่า เสือร้ายแฉบร้ายเชอหน่อยแบนยเือจวดก้ยป้าคำยืดๆแล้วไหพี่น้องจวดจวดเนาะพี right> ่น้องจวดมาสุดเอ็มเาวานะพอแม่พ uh ี่น้องจวดมันอีใต้มืออื่นจวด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 ข่าวก่อนพี Sunday ่น้องทำมาซาทำมาซาติแท้เลย บ้าูธรรมดาเหรคนจับกองอยู่ก่อนกินแล้วกินแล้วจังนั้เขามาจับมาเตี้ยนเขาไมา่รู้บุลลุปแบบจริงงับเลยเหรอสามคนเอาเป็นตวัวม้าเนอะเป็นตัวม้าไม่รู้เออเงินเขาได้ไหม ป้าหางว่านี่ป้าจวดจวดจวดมันีตายมืออื่นมาแล้วมาแล้วทำไมพี่องคำนี้เยอะเลยแม่หายอยู่หน้าคือเก้าโอ้จวดสุดๆเลยโอ้งับมืออึนเลยแม่มะเพ็ดมะเพ็ด วจวดข้ปุนน<อ>้นเลยบ้นานนีจ้จวดจวดข้ปุน้นเออมาทีกันจวดหรอบ้านีเนี่ยนะมามามา,มาบ้น,นี่โอ้อืมกุอิอเปรีย้ยวมากเลยครับมาส้มมากเลยนะครับ เริมสอขอบาคุณไม่รู้ทำไมคุณถามครับผมอยากแตกข้าวมากเลยครับผมอดข้าวสองวันเพื่อมากินปลาอยู่อยูวันยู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 ยตุรกียูวันยูวันยูุทะเลสาครครับผมนอผมเป็นคนรูบาบครับผมแต่มาอยู่ ที ja ่เมืองซ้ำเนื้ออยูญี่ปุ่นแน่นอานอยู่ญี่ปุ่นแน่นอนเนาะนันี่เนาะโอ้ธรรมศาสตร์ญี่ปุ่นแท้ๆกศบคัมมาเยอะเลยเนาะคันนี้เฮอย FC เลยปีงบแซบเนาะตลาดเมืองนี่อ๋อจวดคำยังเยอะพี่น้องเลยไหมเมืองคันเนาะรับเป็นยัดหน้าหมอบซื้อนั่นเองอ๋อืมึงเงี้ยแม่ไม่รู้ ยังซมือนี่มาตอนท้าวโอ้น่ะนเต็มุดดคำเนี้เอเลยมั้ได้ครับผมว้าบจวดมั้นี่ตอนแรงตายเลยบลูรเผาของนนำนี่บิ๊บครับผมจวดจุดจวดจวดกินเท่งกลางเลยเนาะอ้หน ัโอ้เสียเป็นจว่เอื้อมอกโอ้ตาหรอกเอเสียเป็นกินฮอทเยลคิงครืนอ่ะเมียวคำรามปเอ้ยนาพันเขาเนี่ยโอ้ยบยัวแออตกขอถัวขอมาไห้ทางเอซทั้ทงหลายครับ อิ่มแล้อิ่มแล้วจวจดจาดจวดจาดมาเนี่ยนะสดนน้ำกินมาหนี่อิ่มหอนมื่ออื่นโอ้เสียงสดน้ำเป็นจะคักมาเนี่ยการลองสดเหมือนคือจีคักเวยาอ่พร้อมเดียวไหมพร้อมพูดไหม,มแห้งแห้งเดียวอ่ะหนึ่งสองอืมอสูตจริงๆครับผมอะไรมันจะร้อนขนาดนี้ครับผมลุนี่บูฮวานเลยซุปลุนี่นะมันลานแล้วเนี่ย <laughs> หวานกับบ่หวานนี <s ays iful> ่อายออกซะซะนี่ฝากกดไลค์กดแชอยู่ Facebook เลยเด้อคั่นบ่เห็นเอาคลิปลงเลยอยู่ห้องหมอเน้อโปกลินอู้อันนี้บ่ตุป้าพระเจ้าน่ะบ่เป็นกินก็ได้สุบานน่ะเลือ่กลางเวยเป็นอันลว่เป็นกินแต่ป้าพระเจ้า

แม่ยังเลี้ตะเกียบทักมันนี่กมมาคาข้าวเนาะคาข้าวลุยเบีย้ยเนาะมันนี่เนาะว้าวตัวตลาดตุ๊ป้าพระเจ้าว <c oughs>